สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการสอบเทียบไดอัลเกจ เครื่องมือที่ใช้เป็นไดอัลเกจแบรนด์มิตูโตโยพิสัยในการวัดอยู่ที่ 0 ถึง 10 มิลลิเมตร ความละเอียดของเครื่องมือ 0.01 มิลลิเมตร เครื่องมือมาตรฐานที่ใช้แบรนด์มิตูโตโยไดอัลเกจเทสเตอร์ พิสัยในการวัดอยู่ที่ 0 ถึง 25 มิลลิเมตร ความละเอียด 0.001 มิลลิเมตร gauge box อุปกรณ์เสริม magnetic stand ของมิตูโตโย วิธีการสอบเทียบตัวไดอัลเกจแบ่งออกเป็น 2 ขั้นตอน ขั้นตอนแรกการหาค่าการทำซ้ำ การหาค่าการทำซ้ำก็จะแบ่งออกเป็นแบบช้าและแบบเร็ว 20% ของพิสัยเครื่องมือตัวนี้ครับอยู่ที่ range อยู่ที่ 0 ถึง 10 มิล ที่ 20% ก็จะอยู่ที่ 2 มิล 80% อยู่ที่ 8 มิล เรามาเริ่มกันเลยครับ ขั้นแรกยกไปที่ 20% ประมาณนะครับ 20% แล้วก็ปล่อยแบบช้า ดูที่เข็มแล้วก็สเกลของเครื่องมือครับ แล้วก็อ่านค่าจดบันทึกลงใน worksheet ครับ ครั้งที่ 2 ครับ ยกเครื่องมือที่ 20% ครับ แล้วก็ปล่อยแบบช้า อ่านค่าแล้วก็บันทึกผลลงใน worksheet ครั้งที่ 3 ครับ ที่ 20% ปล่อยแบบช้าครับ อ่านค่าแล้วก็บันทึกผลครับ ครั้งที่ 4 ครับ ปล่อยแบบช้าครับ อ่านค่าแล้วก็บันทึกผล ครั้งที่ 5 ครับ ปล่อยแบบช้าก็บันทึกผล เราจะทำทั้งหมดอย่างละ 5 ครั้งนะครับ ต่อไปครับ เป็นที่ 80% ของเครื่องมือ ก็ยกไปที่ 8 มิลนะครับ แล้วก็ปล่อยแบบช้าเหมือนเดิมครับ อ่านค่าแล้วก็บันทึกผล ครั้งที่ 2 ครับ8 มิลนะครับ ปล่อยแบบช้าครับ อ่านค่าแล้วก็บันทึกผล ครั้งที่ 3 ครับ ปล่อยแบบช้าครับ บันทึกผล ครั้งที่ 4 ครับ อ่านค่าแล้วบันทึกผลครับ ครั้งที่ 5 ครับ อ่านค่าและบันทึกผลครับ ในการทำรูปแบบช้าก็ทำครบแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาทำในรูปแบบปล่อยกันแบบเร็วครับ ยกไปที่ 20% ของเครื่องมือครับ ที่ 2 มิลครับ แล้วเราทำการปล่อยแบบเร็วๆครับ อ่านค่าแล้วก็บันทึกผลใน worksheet ครับ ครั้งที่ 2 ครับ ปล่อยแบบเร็วเลย อ่านค่าแล้วก็บันทึกผล ทำอย่างนี้ครับจนครบ 5 ครั้ง ต่อไปเราไปที่ 80% ครับ ประมาณ 80% นะครับ แล้วก็ปล่อยแบบเร็วครับ อ่านค่าแล้วก็บันทึกผลนะครับ ครั้งที่1 80% ครั้งที่2ครับ ปล่อยแบบเร็วครับ อ่านค่าและบันทึกผลครับ ครั้งที่2ทำอย่างนี้ครับจนครบ5ครั้ง ถ้าเครื่องมือที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ หรือว่าไม่มีการหลวมคลอนของเครื่องมือครับ ค่าก็จะเป็น0ในทุกๆครั้งนะครับ ขั้นตอนต่อไป การหาค่าความถูกต้องของเครื่องมือ ให้เรานำตัว ไดอัลเกจ นะครับ ไปติดตั้งบน ไดอัลเกจเทสเตอร์ นะครับ หลังจากนั้นทำการเซตศูนย์ที่ตัว ไดอัลเกจ และตัว ไดอัลเกจเทสเตอร์ นะครับ ให้อยู่ในทิศทางเดียวกัน การหาค่าความถูกต้องของเครื่องมือนะครับ ก็จะมีทั้งฝั่ง forward และฝั่ง backward forward ก็คือดัน plunger ขึ้นนะครับ backward ก็คือการปล่อย plunger ลง เรามาเริ่มกันเลยครับ ให้เราบันทึกจุดแรกเป็นจุดศูนย์นะครับ ต่อไปครับ จุดที่1มิล สังเกต ไดอัลเกจ นะครับ ตรงที่1มิล หลังจากนั้นอ่านค่าที่ตัว ไดอัลเกจเทสเตอร์ ค่าที่ได้ครับ 1.000 มิลลิเมตร จุดต่อไปครับ 5 มิลฝั่ง forward ครับ สังเกตตัว ไดอัลเกจ ครับ ตรงที่ 5 มิล หลังจากนั้นอ่านค่าที่ตัว ไดอัลเกจเทสเตอร์ ครับ ค่าที่ได้ครับ 5.000 มิลลิเมตร จุดต่อไปครับ 10 มิลฝั่ง forward ครับ ให้สังเกตที่ตัว ไดอัลเกจ นะครับ เมื่อเข็มตรงที่ 10 มิลแล้วให้เราอ่านค่าที่ตัว ไดอัลเกจเทสเตอร์ ค่าที่ได้ครับ 10.000 มิลลิเมตร เมื่อเราทำการสอบเทียบฝั่ง forward จนครบแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราทำการสอบเทียบฝั่ง backward ครับ ให้เราหมุนให้เกินเล้ง 10 มิลไปก่อนครับ หลังจากนั้นทำการวัดที่ 10 มิลฝั่ง backward ครับ สังเกตตัวเข็มที่ตัว ไดอัลเกจ นะครับ ตรงที่ 10 มิล หลังจากนั้นให้อ่านค่าที่ตัว ไดอัลเกจเทสเตอร์ ครับ ค่าที่ได้ครับ 10.000 มิลลิเมตรครับ จุดต่อไปครับ 5 มิลฝั่ง backward เมื่อไดอัลเกจตรงที่จุด 5 มิลนะครับ หลังจากนั้นให้เราอ่านค่าที่ตัวไดอัลเกจเทสเตอร์ครับ ค่าที่ได้ครับ 5.001 มิลลิเมตรครับ จุดต่อไปครับ 1 มิลฝั่ง backward ครับ เมื่อไดอัลเกจครับตรงที่จุด 1 มิลนะครับ หลังจากนั้นให้เราอ่านค่าที่ตัวไดอัลเกจเทสเตอร์ครับ ค่าที่ได้ 1.001 มิลลิเมตรครับ จุดต่อไปครับ 0 ฝั่ง backward ครับ เมื่อไดอัลเกจตรงที่จุด 0 นะครับ หลังจากนั้นให้เราอ่านค่าที่ตัวไดอัลเกจเทสเตอร์ครับ ค่าที่ได้ครับ 0.001 มิลลิเมตรครับ เมื่อเราสอบเทียบจุดสุดท้ายแล้วก็เป็นการสอบเทียบที่เสร็จสมบูรณ์ครับ